สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องโจ้สองศรีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม <coughs> สำหรับวันนี้นะครับก็มีหวย หวยลาวนะครับหวยลาวจำได้ไหมครั้งที่แล้วให้ไปหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งโอ้โหเต็มเครื่องครับผมทุกคนรวยทุกคนนะครับในกลุ่ม หวยลาวพัฒนานะครับนี่ครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่สามสิบวันจันทร์อะเป็นวันจันทร์นะเอาเป็นว่าเป็นวันจันทร์วันจันทร์จะมีหวยลาวนะครับแล้วก็ หวย ฮานอย ทั้งสามนอยเลยครับสามนอยเลยนะครับเขียนอย่างนี้เนาะ แล้วก็งวดประจำวันที่วันนี้สามสิบนะน่าจะเป็นสามสิบทับ แปดนะครับ ทับหกสี่นะครับอืมช่อง โจ้สองศรีให้เครดิตนิดนึงเนาะเออ เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ทุกคนในกลุ่มก็รวยฮานอยไปนะครับวันนี้ก็ วันนี้เป็นหุ้นนะหวยหุ้นแต่เช้าเลยน่าจะถูกทุกคนนะครับนี่คือเช้านะผมให้บนแปดล่างเจ็ดไปนะครับบนแปดล่างเจ็ดก็วิ่งแปด เจ็ดไปนะครับแล้วก็ตัวเจาะก็จะเป็นแปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้านะครับ ส่วนตัวเจาะด้านล่างก็จะเป็นเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านะครับมา มามาดูหวยลาวพัฒนาพอดีไปไวนิดนึงนะมันมีตั้งสามหวยนะเออผมก็เลยต้องรีบนิดนึงนะครับมาเริ่มที่หวยแรกนะครับหวย พิเศษนะครับเป็นฮานอย อือฮึ เป็นฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษก็ อ่าฮานอยพิเศษก็จะเป็นอ่างวดที่แล้วออกไปที่ สองแปดสองนะครับแล้วก็แปดสามนะครับ หาตัวเด่นเลยครับตัวเด่นงวดนี้นะครับตัวเด่นงวดนี้ก็เขียนไว้อย่างนี้แล้วกันนะตัวเด่นก็จะเป็นอ่า เมื่อวานออกแปดเยอะอัดแปดไปอีกครับแปดลอง แปดลองเจ็ดนะครับตัวเจาะอ่าเรามาดูตัวเจาะกัน แปดลองเจ็ดผมก็จะอัดไปที่เลขแปดดีครับผมว่าแปดยังเหลือนะเออฮานอยพิเศษเป็นฮานอยที่กวนตีนนะครับเอ้ยโทษทีโทษที เป็นกวนอะไรที่กวนนั่นเองเออมันออกแล้วออกอีกอะไรอย่างงี้ นะ เออมาดูครับนี่ครับ อ่ะมาดูตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็จะได้เป็นอืมแปดต่ำไปแล้วทีนี้ก็จับเป็นที่แปด แปดห้า แปดหก แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่นะครับนี่ครับหกตัวหรือยัง มันขาดแปดสองใส่แปดสองไปด้วยตัวหนึ่งเออ สามตัวนะครับสามตัวเขียนไว้อย่างนี้นะ สามตัวก็จะเป็นเจ็ด แปดศูนย์ครับ เจ็ดแปดสองครับ เจ็ด แปดสามครับ เจ็ดแปดสี่อ่านะครับนี่ครับได้สามตัวออกมา เป็นฮานอยพิเศษนะครับตัวแรกนะครับอ่ะขอไว้ตรงนี้แล้วกันทุกคนจะได้เห็นนะต่อมาเป็นฮานอยปกติเขียนตรงนี้นะ ฮานอยปกติมานะครับฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับก็หวยออกไปที่นะครับ เจ็ดห้าห้านะครับนี่ครับรวยทุกคนนะเมื่อวานนะเมื่อวานทุกคนก็รวยแปดสามนะแต่แปด จับจับสองกับสามนะก็ถูกไปที่สองสองทั้งสามเลยนะเออรวยทุกคนนะครับเมื่อวานแล้วก็ เจ็ดแปดนะครับโอ้เจ็ดแปดออกบ่อยมากเลยนะฮานอยปกติตัวนี้ มาดูชุดเด่นของวันนี้แล้วครับแล้วก็ชุดรองนะครับชุดเด่นชุดเด่นของเราก็จะเป็นเลข เลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะมาดูกันว่าสูตรของผมจะตรงกับชาวบ้านเขาหรือเปล่านะเออ วันนี้แหวกมากนะวันนี้แหวกแนวมากนะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวเจาะนะครับตัวเจาะ ตัวเจาะของผมก็จะเป็นเลข หนึ่งห้าไปแล้วเนี่ยผมว่าซ้ำสูงอยู่นะครับก็จะเป็นหนึ่งสี่ครับ หนึ่งห้าครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าวันนี้เลขสวยมากนะผมชอบมากเลยนะฮานอยปกติวันนี้เน้นไปเลยนะฮานอยปกติ นะครับตัวสามตัวนะครับสามตัว สามตัวที่คำนวณได้ก็จะเป็น ศูนย์หนึ่งห้าครับศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าครับนี่ครับผมชอบมากเลยนะวันนี้นะฮานอยปกตินะครับ ก็จะเน้นไปที่เลขหนึ่งนะครับจุดเด่น นี่ครับจุดเด่นของเราก็ได้ออกมาเรียบร้อยนะขอขอไฮไลท์นิดนึงนะเออมีปากกาไฮไลท์ไม่ใช้ นะครับมา ต่อมาเป็นฮานอยนะครับอันนี้ฮานอยปกติไปแล้วฮานอย วี ไอ พี นะเออเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันฮานอยเงินเดือนครับฮานอยฮานอยเงินเดือนรู้สึกว่าจะหลุดหลายวันแล้วนะ <laughs> ฮานอย วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี วันนี้นะครับ วี ไอ พี ไม่เน้นเท่าไหร่นะวันนี้นะเออ แต่เมื่อวานเน้นได้ทุกนอยเลยแต่ว่าเข้าไปสองนอยนะครับนี่ครับเก้าสองสาม สามเจ็ดนะครับเมื่อวานนะครับมาดูตัวเด่นกันครับ ตัวเด่นแล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นก็จะเป็นเด่นไปที่เลข เด่นเจ็ดครับแต่ผมจะให้ลองไปที่เลขศูนย์นะ เออนะครับวันนี้ก็จะเจาะไปที่เลขศูนย์ครับ ก็จะเป็นศูนย์ห้าครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดครับศูนย์แปด ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์สี่ครับ สามตัวครับสามตัว ก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ห้าครับเจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์แปดครับ สุดท้ายผมชอบไปที่เจ็ดศูนย์สี่นะเออ ลองไปที่ตัวรองนะวันนี้นะก็เล่นได้หมดครับทั้งจะใครจะเล่นเจ็ดห้าเจ็ดหกก็ได้นะผมว่าน่าจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ครับเออนะครับนี่ครับ เป็นทีเด็ดของผมวันนี้นะครับเป็นทีเด็ดฮานอยของผมสามนอยวันนี้นะเออทุกคนดูเลยดูได้เลยนะครับนะลืมขีดเส้นใต้ฮานอยพิเศษ เป็นทีเด็ดวันนี้นะเออทุกคนเล่นได้เลยนะครับเล่นได้เลยนะครับส่วนฮานอยเอ่อส่วนหวยลาววันนี้หวยลาวนะหวยลาวมีเหมือนเดิมนะก่อนที่จะไปรับชมหวยลาวนะครับอ่ะเขียนไปด้วยพูดไปด้วยแล้วกัน ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ ทางโจ้สองศรีไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันหรือว่า หวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อ เล่นหวยอย่างมีสตินะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมหวยด้วยเด้อนะครับผมก็เป็นเพียง การเนี่ยคำนวณแนวทางของตัวเลขเท่านั้นนะไม่ไม่ได้เก่งเลิศเลอมาจากไหนนะถ้าผมเก่งเองผมก็รวยรวยไปแล้วนะผมไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าอยากให้ทุกคนถูกหวยนะฟ้าลิขิตมาฟ้าลิขิตมา <laughs> เออขี้โมอีกได้ทีก็โมไปใหญ่นะครับ หวยลาวเอาเป็นว่าตัวรูดไปเลยนะครับตัวละตัวรูดของวันนี้นะหวยลาวไม่มาคำนวณให้กันดูไม่มาต้องมาดูตัวเด่นตัวรองนะเอาตัวรูดไปเลยตัวรูดของเราก็จะเป็นเลข รูดห้ากับรูดสี่อ่ารูดหมายความว่าเอาไปรูดนะรูดสิบเก้าประตูนะครับเอาไปรูดได้เลย นะครับทีนี้มาดูตัวเจาะของหวยลาวนะครับตัวเจาะเออตัวเจาะของเรานะครับตัวเจาะ เจาะผมชอบไปที่เลขสี่นะวันนี้นะก็จะเป็นสี่ศูนย์นะครับใครชอบไปที่เลขห้าก็เจาะห้าศูนย์ไปอย่างนี้ตามผมได้ได้เลยนะครับ สี่ศูนย์ สี่สองครับสี่สามครับ สี่ห้าครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้าครับนี่ครับตัวเจาะเน้นๆตัวเจาะสวยๆครับนี่ครับ มันมืดเอ้า นะครับมันมืดด้านล่างก็เป็นที่ผมคำนวณมานะเออไม่มีพื้นที่แล้วก็อย่างนี้เลยนะครับ สามตัวครับสามตัวก็จะเป็นนะครับเป็นเป็นห้า สี่สองเน้นนะครับห้าสี่สองเน้นละดอกจันไว้ด้วยนะครับ ห้าสี่สอง ห้าสี่หก ห้า สี่ เจ็ดครับอันนี้ก็เน้นครับ ห้า สี่ เก้าครับนี่ครับจริงๆเน้นได้ทุกตัวนะสามตัวตรงนี้เน้นได้ทุกตัวจริงๆนะครับ เอ่อกระดาษกับปากกาก็หมดแล้วเด้อใครใจดีส่งมาให้หน่อยก็ดีนะครับ <laughs> นี่ครับเรียบร้อยนะครับการคำนวณหวยลาวมาเรียบร้อยนะครับก็เด่นไปที่เด่นไปที่ตัวนี้นะ นี่ครับเด่นนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครที่ดูเฉยๆอยู่ตอนนี้ยังไม่กด Subscribe ขอให้คุณยังไม่ถูกหวยนะแต่ถ้าใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe คลิปนี้ขอให้ทุกคนถูกหวยทุกงวดทุกงวดไปเลยนะครับโอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ ทวนนะครับทวนทวน